ความนึกความซื่อสัตย์ซื่อตรง มัทวังความนิ่มนวลอ่อนโยนที่พระองค์ทรงมี แต่เป็นคุณสมบัติประจำพระองค์เราเห็นอยู่ตลอดเวลา เสียงอาตมาแย่หน่อย การนี้เป็นพระสัทธิราชธรรมทั้งนั้น ที่มาที่ชมรมได้มาสำนึกเป็นหลักถึงพระบาท เพื่อจะปฏิบัติธรรมถวายพระราชเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์นั้น ก็ถือว่าเป็นพระคุณ และก็เป็นความดีและก็เพื่อจะน้อมนำเอาพระ ทศพิธราชธรรมที่พระองค์ทรงมีเอามาเป็นแนว หรือเป็นหลักการดำเนินชีวิต ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ฉะนั้นธรรมะที่อาตมาจะได้ บรรยายในวันนี้ ก็เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า คือโพชฌงค์ที่เขาขอร้องให้พูด แต่โพชฌงค์นั้นก็ถ้าหากว่าแปลแล้วก็แปลแปลว่าองค์ธรรมเครื่อง เรียกว่าองค์ธรรม เป็นญาณเครื่องปลุกใจให้ตื่น อันนี้ก็ตามความหมายที่แปล แล้วก็ที่แปลอย่างนี้ก็หมายความว่าจิตใจของชาวโลกทั่วๆไปนั้น ที่มักจะถูกถ้าหากว่าไม่มีกุศลธรรมคุ้มครองจิตใจแล้ว ก็จะวันนี้ก็หลับ คือหลับอยู่ด้วยอำนาจ ของความเห็นผิดอะไรทำนองนั้น จะเห็นว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตน โดยมากก็จะถูกอกุศลธรรมเหล่านี้ครอบงำจิตใจอย่างที่อยู่อย่างต่อเนื่อง และอกุศลธรรมที่ครอบงำจิตใจนั้น ก็คือนิวรธรรมทั้งห้าประการ นิวรธรรมก็แปลว่าแปลว่าเครื่องกั้นเครื่องกัน ไม่ให้จิตของเราบรรลุความดีได้ก็มีอยู่ห้าอย่าง คือการมาฉันทะนิวรณ์ ความ ใคร่ในกามในสิ่งที่น่ารักน่าชอบใจอะไรต่างๆอันนี้เป็นนิวรณ์ข้อที่หนึ่ง โดยมากจะมีอยู่ในความสำนึกในความรู้สึกของชาวโลกอย่างต่อเนื่อง คือจะรักใน สิ่งที่ถูกใจที่ชอบใจอะไรเนี่ยแต่ถ้าหากว่า ไม่มีคุณธรรมคอยเตือนจิตเตือนใจ เออมันก็อาจจะหลงเกินไปแล้วก็จะทำให้เกิดทุกข์ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากามโตชายเตโสโกพยังอะไรต่างๆคือภัยย่อมเกิดจากของที่รัก ทุกข์ก็ย่อมเกิดจากของที่รักอะไรทำนองนั้น ฉะนั้น นี่ก็เป็นนิวรณ์ข้อที่หนึ่งที่ ปิดกั้น ความ รู้สึกทางจิตใจของเราไม่ให้เห็นความดีได้และนิวรณ์ข้อที่สอง คือพยาปาทนิวรณ์หมายความเรียกว่าเครื่องกั้นที่สองคือความหงุดหงิดความไม่พอใจความไม่สบายใจ หรือความผูกโกรธความจองเวรอะไรต่างๆที่มีอยู่ในความรู้สึกอันนี้ก็เป็นเครื่องกั้นเครื่องปิดเหมือนกัน ไม่ให้จิตของเราบรรลุความดีหรือเห็นความดีได้ และนิวรณ์ข้อที่สามคือถีนมิทธนิวรณ์ คือความง่วงเหงาเศร้าซึมอะไรพวกนี้ ก็เป็นนิวรณ์ที่คอยกั้นจิตของเราและข้อที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจนิวรณ์ คือความฟุ้งซ่านรำคาญ ที่เกิดขึ้น เป็นประจำในจิตใจของเราก็โดยมากก็เป็นความทะเยอทะยานเกินเหตุเกินประมาณอะไรทำนองนั้น เมื่อความทะเยอทะยานเกินเหตุเกินประมาณที่ไม่สามารถจะควบคุมได้อันนี้ก็เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจนิวรณ์ แต่ว่านิวรณ์ข้อสุดท้ายก็ที่จบที่ วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจในสิ่งที่ทำในคำที่พูดอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นนิวรณ์เครื่องกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี ได้ ฉะนั้น โพชฌงค์ข้อที่หนึ่งที่จะพูดในวันนี้ก็จะที่ก็ฟัง ท่านอาจารย์ผู้บรรยาย ในกายคตาสติ คือกายคตาสติก็หมายความถึงเอาสติมา กำหนดอยู่ที่ ที่ร่างกายของเรากายเวทนาจิตธรรม คือจิตของเราจะต้องอาศัยสติเป็นเครื่องระลึก แล้วก็จะต้องเป็นสัมมาสติด้วยถ้าหากว่าเราระลึกภายนอกไม่ระลึกอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ธรรมก็ระลึกภายนอกก็ถือว่า ก็มีสติเหมือนกันแต่ว่าเป็นมิจฉาสติโดยมากจะนำความทุกข์ ภัยเวรอะไรต่างๆมาให้กับความรู้สึกในจิตของเราเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไปเมื่อสิ่งเหล่านั้น ไม่เป็นไปตามที่เราสำนึก แต่ถ้าหากว่าเอา สติมาระลึกอยู่ที่กาย คืออิริยาบถต่างๆจะเป็นการยืนการเหยียดการคู่ อิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนเหยียดคู่อะไรเนี่ย เอาสติมากำหนด ระลึกแล้วก็รู้ตาม อิริยาบถที่เปลี่ยนไปของกาย เมื่อระลึกไป พอสมควร ถ้าหากว่าสติไม่พลาดสติไม่ไม่จากไปเราก็จะได้รู้ความจริง ที่มีอยู่ในกายของเรา เดี๋ยวความยากหน่อย นี่ก็ต้องขอ สบายเสียงมันก็ค่อนข้างจะยาก คือเมื่อเราเล็ก อยู่ที่กายอย่างที่ว่านี้ ก็เราจะได้เห็นความจริง เราจะได้รู้ความจริงถ้ารู้ความจริงแล้วเห็นความจริงที่มีอยู่ในกายของเราคืออะไร แต่สิ่งที่เราจะควรกำหนดรู้ ก็คือความทุกข์ ความทุกข์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย คือการเดินนานๆการนั่งนานๆการยืนนานๆการ แต่ก็ไม่รู้ละอะไรก็ตามถ้าหากว่าจิตของเรามันอยู่ที่อิริยาบถแต่ละอิริยาบถสิ่งที่จะปรากฏให้จิตของเรารู้เห็นก็คือความทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่มันมีอยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละท่านแต่โดยมาก ที่เราไม่ได้ สนใจกันตรงนี้ และไม่ได้เอาจิตมา มากำหนด รู้ สิ่งที่มันเป็นความจริงของชีวิตเราก็เข้าใจว่าชีวิตเราจะแก้ไขได้ แก้ปัญหาได้ แต่บางทีก็ลืมตายด้วย ลืมว่าเราจะต้องตายเราจะอะไรทำเหล่านั้น ฉะนั้นเมื่อเราเอาจิตของเรามากำหนดอย่างที่ว่านี้ อย่างน้อยเราก็จะรู้อริยสัจที่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา คือข้อแรกคือทุกขสัจ ทุกขสัจมันก็มีอยู่ที่กายที่จิตของเรานี่แหละ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะควรกำหนดรู้ไว้หรือไม่ มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องกำหนดรู้ไว้ ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องความจริงที่มันมีอยู่ในชีวิตของเราอันนี้อาตมาเคยคุยกับพวกเด็กๆกัน ว่าเนี่ยมันเป็นความจริงของชีวิต ที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กัน แล้วถ้าหากว่าศึกษาเรียนรู้ชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงอย่างในหลวงท่าน เคยตรัสเป็น ปรัชญาให้กับคนในชาติ ถ้าเรารู้ตรงนี้มันก็ใช้อะไรกันไม่ค่อยมากใช้อะไรกันไม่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 ฟุ้งเฟ้อจนเกินความจำเป็นของชีวิตไป อันนี้เรารู้ว่าชีวิตของเรานี่มันเป็นความทุกข์ ในทางทุกขังก็หมายความเนี่ยมันเป็นความทุกข์ แล้วทุกข์นี้ควรจะกำหนดรู้ กำควรจะกำหนดรู้จักไว้ และถ้าหากว่ารู้เราฝึกจน มีความชำนาญ แล้วก็ความจริงที่ปรากฏในชีวิตเรามันไม่ได้เป็นอย่างอื่นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้แล้วนะ รู้แล้วสามอาการ มันทำทำทำอะไรอย่างทำชั่วอย่างอื่นไม่ได้ เราก็จิตของเราก็ จะยอมรับ ได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่จะตามมาก็คือ ตัวสมุทัย ตัวสมุทัยคือความรู้สึกในจิตของเราเนี่ย จะมีสติกำหนดรู้จนจิตก็สงบเป็นสมาธิจะเป็นขั้นขณิกะหรือเป็นขั้นอุปจาระก็ตาม ถ้าหากเราไปมีความรู้สึกว่านั่นมันเป็นของเราขึ้นมาอีก